โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ super minipla จากซีรีส์ยูชาชิเร่ dagwon นะครับซึ่งก็เป็นเซตที่ สอง กันแล้วนั่นเองนะครับโดยในเซตนี้ครับบอกว่าให้ของต่างๆครับมาแบบครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับโดยวันนี้สิ่งที่เราจะดูกันเลยก็คือนี่ครับกล่องที่ หนึ่ง ในเซตนี้นะครับก็คือ Fire En นะครับผมร่างแปลงของ เอน ไดโดจิ หลังจากที่เขาได้รับพลังของ dagwon ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้ครับจะเป็นยังไงสามารถทำไปได้ลูกเล่นเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ Review ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับ นี่เลยครับ Super Minipla Command of Brave Dagwon นะครับเซตที่ สอง โดยหน้ากล่องครับก็จะเป็นหุ่นรบตัวที่ สอง ของพระเอกก็คือ Power Dagwon นั่นเองนะครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับเนี่ยโดยกล่องนี้ครับแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนในกันคือกล่องที่ หนึ่ง ครับ Fire En แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับกล่องที่ สอง กล่องที่ สาม ครับรวมร่างกันให้กลายเป็น Power Dagwon นะครับอ่าและข้างหลังกล่องครับนี่เลยครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับการรวมร่างขั้นสุดยอดครับคือ Super Fire Dagwon นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยแล้วก็อลังการมากๆนะครับโอเคกล่องครับมีเท่านี้เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับของข้างในครับผมให้มาเท่านี้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ายังมีของอย่างอื่นอีกแต่ว่าผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับเนื่องจากมันไว้เล่นกับกล่องอื่นนะเพราะงั้นวันนี้ครับเราจะมาดูกันส่วนของเท่านี้นะครับโอเคมาดูกันทีละอย่างแล้วกันอย่างล่าสุดครับตัวนี้ครับ โอเคเผื่อใครไม่เห็นชัดๆนะอันนี้คือ Fire En นะครับแบบเป็น Clear Version ถามว่าอันนี้มีไว้ทำไมครับเราจะเอาไว้เวลาวางบนอ่า Fire Stratos นะครับสำหรับการประกอบร่างยูโกกันไตนะครับเป็น Effect Part ให้ทำเหมือนกับในเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างออกมาได้สวยมากเลยนะครับกับตัวนี้เนอะโอเคตอนนี้เก็บไปนะครับทีนี้ในส่วนของ Fire En ครับอุปกรณ์มีมาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับมีมือให้ทั้งหมดอย่างละ สาม แบบนะครับดาบเลโอซอร์ดนะครับแล้วก็ part สำหรับการแปลงร่างเป็น Fire Bird Mode นะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัว Fire En กันเลยดีกว่าแบบชัดๆนะครับอ่ะนี่คือ Fire En นะครับร่างแปลงของพระเอกของเรานั่นเองครับโดยทีม ดั๊กเกอร์วอนทุกคนเนี่ยก็สามารถแปลงร่างในรูปแบบนี้ได้หมดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าสามารถใช้ร่างนี้ครับออกไปต่อสู้กับเหล่าร้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะซึ่งเกิดให้เทียบแล้วเนี่ยก็จะประมาณกับคาเมนไรเดอร์หรือซูเปอร์เซนไตในยุคนี้นั่นเองนะครับอ่ะเป็นแบบนี้เนอะแต่ว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าตามชื่อครับ Fire En นะครับก็มาในรูปแบบของธาตุไฟนั่นเองนะครับเป็นนักรบที่ใช้ไฟในการต่อสู้นะครับเป็นรูปแบบนี้เนอะเพราะงั้นในเรื่องเนี่ยครับบางทีศัตรูเนี่ยก็จะมีการส่งตัวกี้ๆตัวเล็กๆโผล่มาด้วยพวกพระเอกครับก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างเหล่านี้ครับออกไปต่อก่อนได้ชั่วคราวนะครับก่อนจะเรียกคุณออกมาสู้เนอะเป็นรูปแบบนี้ครับโอเคโดยเรื่องของจุดขยับนะครับ Fire ครับเป็นตัวที่จุดขยับผมต้องบอกว่าค่อนข้างทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับอย่างแรกส่วนหัวครับหมุนได้เต็มที่นะครับอ่าอันนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นบอลจอยใช่ไหมครับอ่าส่วนแขนครับบิดได้สุดๆนะครับทั้งสองข้างเลยเอาขึ้นเอาลงได้ครับขยับข้อศอกหมุนแขนหมุนมือทุกอย่างได้เต็มที่นะครับแต่มือต้องระวังนิดนึงเนื่องจากส่วนสีแดงครับเป็นสติกเกอร์นะครับอ่าส่วนปีกข้างหลังครับเราสามารถพับขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับหรือ จะพับออกเพื่อกางก็ได้เช่นกันนะครับเพราะงั้นเรื่องของปีกครับไม่ต้องกลัวว่าจะติดอะไรแต่อย่างใดนะครับอ่าส่วนเอวครับสามารถบิดได้เต็มที่นะครับขา เตะข้างหน้าเตะข้างหลังเตะข้างๆได้นะครับแต่ว่าขาค่อนข้างแนบนิดนึงเนอะแล้วก็สามารถหมุนได้ถ้าเกิดต้องการนะครับอ่าแต่ว่า part นี้หลุดง่ายนิดนึงระวังด้วยเนอะแล้วก็ส่วนของเข่าครับเป็นจุดขยับหนึ่งจังหวะก็จริงแต่หมุนได้ค่อนข้างเยอะส่วนเท้าครับเป็น ball joint นะครับเพราะงั้นแน่นอนว่าเรื่องของจุดขยับของ Fire En ครับต้องบอกว่าเอาให้เต็มที่นะครับสามารถขยับทุกอย่างได้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับสามารถ action ท่าต่างๆได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับทำท่าบินทำท่ากระโดดเตะได้ด้วยคลิกหรือว่าจะทำท่าต่อยศัตรูก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้เนอะโดย Fire En ครับอย่างที่บอกไปครับพลังของเขาเนี่ยถ้าเกิดให้เทียบแบบง่ายๆเลยนะเอาแบบง่ายๆเลยก็จะเหมือนกับคาเมนไรเดอร์ยุคปัจจุบันคือสามารถแปลงร่างกระโดดต่อยกระโดดเตะต่อยเป็นไฟใส่อีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับในรูปแบบนี้เนอะโดย Fire En ครับก็ต้องว่าเขาก็จะมีอาวุธอยู่ค่อนข้างหลากหลายเนอะจะมีทั้งท่ายิงลูกไฟออกมานะครับจากตัวหรือการต่อยเป็นหมัดเป็นไฟนะครับหรือใช้อาวุธก็คือ ในส่วนของตรงนี้ครับเป็นในเรื่องของอ่าผมผมนึกชื่อท่าไม่ออกจะไม่ได้ว่ามีชื่อท่าหรือเปล่าเป็นการใช้เป็นเหมือนกับกรงเล็บไฟนะครับในการข่วนศัตรูเป็นรูปแบบนี้นะครับผมนี่คือท่ามาได้ของ Fire En นะครับอ่าเป็นในรูปแบบนี้โดย Fire En ครับก็จะมีเรื่องของโหมดพิเศษอยู่ครับมีชื่อว่าโหมดว่า Fire Bird Mode นะครับวิธีการแปลงร่างเป็นโหมดนี้ครับบอกว่าค่อนข้างออกมาได้ง่ายมากเลยนะครับอย่างแรกครับดึงมือออกทั้งหมดสองข้างนะครับชึบ แบบนี้ระวังสติกเกอร์หลุดด้วยเช่นกันนะครับอ่าแล้วก็พับเท้าลงสองฝั่งนะครับทำขาให้ตรงด้วยนะครับแล้วก็พับในส่วนของปีกตรงนี้หนึ่งข้างสองข้างนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปจากนั้นส่วนแขนครับเราพับมาข้างหน้าแบบนี้นะครับอ่าชึบจะเห็นว่าเหมือนกับเป็นอ่าเท้าของนกเนอะพับอีกข้างหนึ่งนะครับไว้เหมือนกันแล้วก็พับในส่วนของอ่าตัวเกาะไหล่ลงมาแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นข้างหลังครับเราทำการดึง part ทั้งหมดสาม part ออกจากกันนะครับอ่าแบบนี้อันนี้ระวังสติกเกอร์ขาดด้วยนะครับของผมขาดไปแล้วแล้วก็ดึงปีกออกสองข้างนะครับชึบ ชึบแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นนำในส่วนของปีกมาติดไว้โดยเราพับส่วนสีขาวลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับอ่าใส่ปุ๊บพับแบบนี้แล้วก็กางออกอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับใส่ปุ๊บพับแบบนี้แล้วก็กางออกนะครับจากนั้นนำหัวนกอินทรีใส่เข้าไป นะครับอ่าแล้วก็พับลงมาครับก็จะเห็นสมบูรณ์ครับกับ Fire Bird Mode นะครับซึ่งเป็นโหมดที่สามารถทำให้ Fire En เนี่ยบินได้ด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็บินเป็นไฟด้วยโดยร่างนี้ครับจะมีท่ามาตรสุดยอดอยู่ก็คือ Fire Bird Attack นะครับจะมีหน้าที่ชาร์จพลังนะครับแล้วก็พุ่งชนอีกฝ่ายเป็นทะลวงร่างเป็นไฟไปเลยนะครับนี่คือท่ามาตรสุดยอดของ Fire En นะครับโอเคแล้วก็กลับร่างเดิมกันนะครับอ่ะ ส่วนวิธีการกลับร่างเดิมครับไม่ยากนะครับดึงในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆออกให้หมดนะครับอ่าส่วนของปีกตรงนี้เนอะแล้วก็นำปีกใส่กลับเข้าไปนะครับชึบแบบนี้สองฝั่ง นะครับอ่าแล้วก็นำในส่วนของ part ตรงกลางใส่เข้าไปนะครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมสติกเกอร์ถึงขาดได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยแตะมันเลยนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรหรอกเนอะโอเคแล้วก็พับในส่วนของตรงนี้ขึ้นมาชึบ พับตรงนี้กลับนะครับแล้วก็พับ ไหล่พับแขนชึบเท่านี้ครับ Fire En ก็จะกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแค่ใส่มือเนอะทีนี้ก่อนที่จะใส่มือกันครับเราจะมาดูในส่วนของดาบกันนะครับนี่คือดาบของ Fire En ครับมีชื่อว่ามีชื่อดาบว่า ไลโอซอร์ดนะครับซึ่งดาบนี้ครับเป็นดาบที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากนะครับและเราจะมาดูเนื้อเรื่องของดาบเล่มนี้กันในวิดีโอถัดไปแต่วันนี้ครับเราดูเฉพาะดาบของ Fire En กันก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีมือสำหรับการให้ถือนะครับถือไม่ยากนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงเพราะงั้นระวังหักด้วยนะครับดาบนี้ก็สามารถใส่ในมือของ Fire En ได้เลยนะครับผมพร้อมกับมืออีกฝั่งหนึ่งนะ ในรูปแบบนี้นะครับเท่านี้ครับ Fire En ตอนถือ Leo Sword ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่แน่ใจครับว่าดาบเล่มนี้ในเรื่อง Fire En เคยถือกี่ครั้งนะครับถ้าจะผิดประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับแต่แน่นอนครับว่าดาบเล่มนี้ครับเป็นดาบที่มีพลังต่อสู้มหาศาลมากๆเพราะแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่า Fire En ครับก็สามารถใช้ดาบเล่มนี้ครับในการต่อกรกับเหล่าร้ายได้อย่างสบายๆเลยนะครับกับดาบ Leo Sword อันนี้นะครับเป็นดาบที่ต่อว่าเท่มากๆคมมากๆแล้วก็โหดมากๆด้วยเลยนะครับในรูปแบบนี้เนอะต่อว่าเท่จริงๆนะครับซึ่งดาบนี้เนี่ยผมจำได้ว่าจะมีท่าไม้ตายนะครับแต่ว่าท่าไม้ตายเนี่ยไม่ได้บอกชื่อไว้ว่าเป็นท่าอะไรนะครับเหมือนกับจะชาร์จเป็นไฟแล้วก็ฟันไปเฉยๆนะครับเป็นท่าแค่นั้นเลยแต่ถามว่ามันเท่ไหมต้องบอกครับว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างเท่มากเลยต่อให้ไม่มีชื่อท่าไม้ตายก็ตามนะครับแล้วก็ดาบเล่มนี้ครับก็อย่างที่บอกไปเลยครับมีเนื้อเรื่องที่สำคัญมากๆกับตัวของ เอ็น ด้วยนะครับอ่าแต่แป๊บหนึ่งนะครับดาบหลุด ไม่ใช่ดาบหลุดสิมือหลุดนะครับอ่าเป็นในรูปแบบนี้เนอะเพราะงั้นเรื่องของการ action ท่าเมื่อบวกกระดาษเข้าไปครับทำให้ ไฟเยอร์เอนของเราเนี่ยมีความเท่ขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งเรื่องของจุดขยับแล้วก็เรื่องของรายละเอียดนะครับรวมถึงตัวนี้ครับสติกเกอร์ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆด้วยนะครับแต่ว่าผมงงอยู่อย่างนึงครับว่าทำไมสติกเกอร์ผมถึงขาดได้นะครับเดี๋ยวค่อยซ่อมแล้วกันเนอะเป็นในรูปแบบนี้นะครับอ่ะกับ Fire En นะครับโอเคครับโอเคและนี่นะครับก็คือการ Review ประจำนี้ครับกับ Fire En นะครับนักรบที่ได้รับพลังมาจาก dagwon ให้ขึ้นไปขับไฟเยอร์ดั๊ควอนเองนะครับซึ่งก็ต้องว่าเป็นอะไรที่ต้องว่าบันไดขับห่อมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยครับผมนึกว่าบันไดจ่อมาแค่หุ่นอย่างเดียวไม่คิดว่าจ่อคนขับมาด้วยนะครับแต่บันไดครับก็คนขับมาให้นะครับแล้วก็โมพาโมคนขับครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับแล้วก็ต่อไม่ยากเลยนะครับตัวนี้ต่อง่ายมากๆแล้วก็ และนี่ทุกคนเห็นตรงนี้ครับต่อออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดขยับค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับสติกเกอร์ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าครับว่าเท่มากๆเลยครับตามในเรื่องเป๊ะๆเลยนะครับที่สำคัญคือบันไดครับให้ดาบมาด้วยครับผมไม่คิดนะครับว่าบันไดจะให้ดาบของไฟเยอร์เอ็นมาแต่อย่างใดนะครับแต่บันไดก็ให้มานะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนมากจริงๆนะครับผมในรูปแบบนี้นะอ่าโอเคครับและเนี่ยครับก็คือการ Review ประจำนี้ครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย